สวัสดีครับ โอ้ คันใหญ่นะนี่ รถเทียบเข้าไม่ถึงครับ เลยต้องเอาเจ้ายักษ์ส้มนี่แหละมา เดี๋ยวจะกลิ้งไม้ท่อนี้ครับ นั่งรอประมาณสิบห้านาทีนี่ก็จะเดินทางมาถึง ผมน่าจะเคยถ่ายอยู่นะนี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง คูโบต้า ห้าสิบเจ็ดแรงม้าครับ ใหญ่เหมือนกันนะนี่ ตอนแรกว่าจะเอารถเฮียบวินครับแต่ว่า ระยะทางมันไกลเกิน สลิงไม่ถึง เดี๋ยวถ่ายชนออกครับ เกินหรือเปล่า น่าจะชิวๆเลยดิ มีเสียงถอย ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสัจจังครับตำบลหนองบัว อำเภอศรีขอครับ โอ้ชนดิบชนดิบ เดี๋ยวตั้งน้ำก่อน โอ้ครับมันน่าจะไม่เกลิ้งครับเพราะว่ามีบัตรตรงนี้ โอ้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  อันตรายอันตราย ทีมงานครับวันนี้สามคน ชิวๆเลย เดี๋ยวเอาอีกที่หนึ่งครับ สภาพดิน น้ำหนักท่อนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ น่าจะหนึ่งตันได้อยู่นะ ไม่หนึ่งตันก็แปดเก้าร้อยโลเลย คิดว่า พอยังจะไหลใส่รถไหมนะ น่าจะได้แล้วครับ
ถ้าติดไปอีกรอบหนึ่งมันจะพัก เสียบไม่ได้เนี่ย
ยังไง เราสเตย์กันครับ เวทสองก้อนนะพี่น้อง ก้อนหนึ่งประมาณห้าสิบกิโลครับสองก้อนก็ข้างละร้อย สองข้างก็เป็นสองร้อยโลครับ ผ่านหลัง ดี เอช สองสี่เจ็ดครับใบยี่สิบสี่เจ็ดฐานน่าจะใช่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กดหน้าครับ ใบด้านหน้าก็ เอฟ ดี สองศูนย์สามครับ สองร้อยสามเซน ข้างหน้านะพี่น้องรุ่นนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองครับ คูโบต้าเครือเราเจริญ เรียบร้อยครับแป๊บเดียว เดี๋ยวดูช่างเขาขึ้นไหมครับ ตรงนี้ แต่ขึ้นชิวๆหรือเปล่ากับท่อนนี้ครับ น่าจะหนึ่งตันได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ เดี๋ยวคลิกสเตย์นิดหนึ่งครับ ขึ้นไหมนี่ โอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ เหียบก็สามตันห้าครับสเปคเก่า แต่ยกจริงนี่ไม่ถึงหรอก <laughs> ยกได้แค่ตันครึ่งแค่นั้นแหละเต็มที่ วันนี้วิ่งสองเที่ยวครับสองรอบ เดี๋ยวน่าจะได้ไปแถวสีขอด้วยครับอีกรอบหนึ่ง อันนี้อยู่ที่บ้านสัจจังครับ ตำบลหนองบัว พี่ใหญ่ก็มาครับวันนี้ โอเคครับ ปกติผมมานี่ผมก็ ต้องขับต้องอะไรด้วยครับวันนี้ พาช่างมาด้วยจะได้มี โอกาสในการถ่ายคลิปนะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่ามาเองต้องขับเองขึ้นเองครับ มีทีมงานมาช่วยครับ เพราะว่าช่วงนี้งานไม่งานไม่ค่อยมีนะ คนก็จะว่างงานอยู่ครับมาช่วยกัน ถ้าช่วงไหนงานเยอะก็ เถ้าแก่ก็จะปล่อยมาแค่คนเดียวสองคนนี้ครับ ไม่มีคนช่วยทำนะ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เอาเอ็มยูเรากลับบ้านแล้วสเปคช่วงล่างนี่พอๆกับ เอ็ม หกสิบ นะพี่น้องแต่ว่าโครงสร้าง จะสูงสูงกว่าครับ ไปแล้ว อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปอีกที่หนึ่งครับเหลืออีกประมาณสักเจ็ดแปดท่อนครับท่อนใหญ่ๆ น่าจะเต็มรถพอดีเลย เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งครับ อ่ะมาถึงอีกที่หนึ่งครับ ไม้เต็งนะพี่น้องนี่ เฉียดสองตันแน่นอนท่อนนี้ตันขวาแน่นอนครับ ไม้เต็งไม้เต็ง สุดยอดไม้น้ำหนัก แล้วก็จะเหลือประมาณสองสามท่อนเท่านี้เป็นตระกูลไม้เต็งนะ ยากอยู่ครับงานนี้ ต้องจัดเรียงกันดีครับเพราะไม้ท่อนใหญ่ มันจะเรียงยากหน่อยแหละ วันนี้มีช่างมาช่วยครับก็ให้แกได้ เทสงานด้วย งานยากๆครับ อยู่ข้างวัดนะครับนี่ วัดสิริสัจจังนะพี่น้อง เดี๋ยวถอยตุ่มนี้ให้มันเข้าล็อกนี่เลย มันจะพอดีเลย ไปซิโมเทิร์นโมเทิร์น ไอ้โมเทิร์น โมเทิร์นเบ๊ ให้มันลงล็อกคำจะได้อยู่ เอ้ย สวย กัวดอง อ่ะอยู่แล้วครับเรียบร้อย เออ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูท่อนยาวครับ อ่ะท่อนยาวครับ ประมาณสักหกเมตรได้ครับหกเมตรหน่อยๆมีอันยาวใหญ่นะสองท่อนฝั่งนู้นครับ หกเมตรห้าสิบ เส้นรอบประมาณร้อยแปดสิบครับยกได้อยู่เพราะไม้เขาตัดมาไว้เป็น สองสามเดือนแล้วนะมันก็มีความเบาลงครับแห้งลง เนาะ ต้องเรียนรู้เทคนิคครับ ว่า เพิ่งจะมา งานใหม่ๆนะนี่ นายช่างครับ แต่จริงๆถ้าเป็นผมยกลักษณะอย่างงานนี้ก็จะเอามาชิดรถก่อนครับ เอามาชิดเทียบข้างรถครับแล้วยกขึ้นขึ้น พอได้ตำแหน่งก็สวิงเข้าเลย เทคนิคที่ผมใช้ทุกครั้งนะ ทีหนึ่งทีหนึ่งก็จะยกประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆครับ แล้วแต่ความยากง่ายด้วย อันนี้ก็เรียนรู้กันไปครับเทคนิคใครเทคนิคมันครับ ลักษณะมาอย่างนี้ก็ต้องหมุนครับหมุนข้างเอา ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปโยกอะไรหลายทีครับใช้คนช่วยเพราะว่าถ้ามีคนเยอะนี่มันงานมันจะง่ายครับ ช่วยกดช่วยแบ่งกันได้ครับ ถ้าคนน้อยก็จะลำบากหน่อยแหละครับ นี่ก็หดบูมลงเลย เหลืออีกสองท่อน โอเคครับท่อนยาวของเรา อ่ะ สำเร็จแล้วครับเดี๋ยวได้เดินทางกลับ แต่เป็นไม้ตัดไว้ครับน่าจะสองสามเดือนแล้วแหละ โอ้ น่าจะสิบตันหน่อยๆสิบเอ็ดถึงสิบสองน่าจะไม่เกินนะ คาดว่าเดี๋ยวเดินทางกลับ ที่โรงงานครับ
เราถึงจัด
เนาะ
เราถึงจัดไงเนี่ยทั้งหมด
บอกโอ้เดี๋ยว เก็บสายไฟเขาก่อน ไหนเนาะมายาวๆ เดี๋ยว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 สักครู่สักครู่
ลองลองกุ้มดู
เนอะ เรียกพงกูไปเลยฮะ ทางกลับครับ อยู่คุ้มเหนือนะพี่น้องตอนนี้ มาสัจจังครับ
ครับผม
ติดวัดแหละ เที่ยวหน้าเดี๋ยวจะไปแถว น่าจะน่าจะเมืองเกนะข่าวข่าวมาแล้วครับท่าตรงครับเดี๋ยวเจอกัน ช่วงบ่ายครับเย็นๆ เอฟ ซี ฝั่งนั้น เอาไปมาฝากหน่อยเด้อ นี่แหละเจอแน่นอนนี่พี่ใหญ่นี่
ผู้ชุบมันน้องก็เดี๋ยวบุญผืนเนาะ
เดี๋ยวนู้ พอโนซัมซุมให้ ช่วงนี้มีงานวิ่งก็ถือว่าดีแล้วครับหน้าฝน รถบรรทุกสายรถลงรถดำก็ส่วนมากก็จะมีแต่จอดครับหน้าฝนนะ แต่พวกผมวิ่งไม้โซนนี้ก็ยังพอได้วิ่งครับ
เดี๋ยวจัดกระจกกันหน่อยเนาะ
ตรงไหน เอาเอา นี่ครับกระจก ติดไหม ต่อไปถึงถนนใหญ่แล้วครับ เส้นสีขอรภูมิบ้านผือนะตรงนี้นี่ เส้นบ้านตลาดครับ
ครับ
ไม่มีอะไรมากครับงานแต่ละวันก็ถ่ายให้ได้รับชมบรรยากาศนะพี่น้องการทำงาน ของรถบรรทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเลยยังไม่ได้ไปไหนหรอกฝนตก เราจะไปลำพองอยู่นี่รอสักครู่นะ อ่ะเราชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ จังเลยกันเนาะ
เอาเดี๋ยวจะทายกู